สวัสดีครับผมแปลกตากันไหมฮะวันนี้นะครับผมผมอยู่ที่มังกรฟ้าสำนักงานใหญ่สาขาใหม่สาขาชลบุรีครับจุดเช็คอินใหม่สำหรับชาวมังกรฟ้านะครับผมที่บรรยากาศเป็นกันเองนะฮะสะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างขวางมากเลยครับพร้อมกับทีมงานที่ดูแลต้อนรับของเราเนี่ยเป็นอย่างดีเลยครับ มังกรฟ้าสำนักงานใหญ่ชลบุรีนะครับผมเรามีคลังเก็บลอตเตอรี่นะฮะแล้วก็ระบบสแกนที่เป็นไปตามมาตรฐานของมังกรฟ้าครับรวมถึงนะฮะเรายังมีทีมงานมืออาชีพนะครับผมสำหรับ train ตัวแทนมือใหม่แล้วก็ผู้ร่วมสแกนรหัส F ครับสำหรับชาวมังกรฟ้านะฮะหรือผู้ที่สนใจร่วมธุรกิจกับมังกรฟ้าที่อยู่ละแวกใกล้เคียงสามารถเข้ามาสอบถามนะฮะหรือนำลอตเตอรี่ของท่านเข้ามาสแกนขายบนแพลตฟอร์มมังกรฟ้าได้เลยครับโดยมังกรฟ้าสาขาชลบุรีเนี่ยแหละครับผมตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทอำเภอสัตหีบชลบุรีครับ อย่ารอช้านะครับผมสำหรับผู้ที่ต้องการติดต่อสอบถามหรืออยากมาร่วมงานกับเรานะฮะลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมมังกรฟ้าสังคมใหม่ให้ชีวิตไม่สิ้นหวังครับ